แนะนำตัวก่อน
ให้เขาแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมะเขือ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโมนิก้าก็ได้ ฉันเป็นกะหรี่ฝึกหัด
เฮ้ยเสียงเหมือนแบบโมนิก้า
โมนิก้า
พูดเสียงนี้ตลอดเลยได้ป่ะ
ได้เลยเหรอคะ
ได้
ต้องได้เลยค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อุ้ยบอกได้เหรอคะ
บอกได้บอกได้ค่ะบอกได้บอกได้
โกงได้ไหมคะ
เอา
เนี่ย
เกี่ยวโกงอะไรโกงอะไรโกง
พี่หนู
เดี๋ยวกูตรวจบัตรนะ
30ไม่ถึงใช่ไหมเนี่ยหน้าหนูเด็กถูกไหมพี่
หน้ามึงแก่ค่ะ
โอ๊ย
หนู30เองเหรอ
ค่ะ
หนูใช้ชีวิตมา30ปีแล้วเนี่ยคุ้มหรือยังฝนบอกสนานสุดๆไปเลยเหรอ
แต่ก่อนต้องเล่าว่า ร่าน
อุ้ย
เราเกิดมาเราล่านแต่ก่อนคือมีแฟนแล้วเป็นคนดีๆคนนึงเป็นชะนีดีๆคนนึงแล้วเดียวใจดี
เป็น คนที่แบบรักคลั่งรัก